สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ป่า มะนาวครับผม
ป่ามะนาวหลังบ้าน
เราจะมากินเมี่ยงปลาเผาครับผม เมี่ยงปลาเผา น้ำจิ้มนี้ทำเอง
ใช่
แซ่บด้วย แล้วก็ปลา อันนี้ไม่มีหัวครับผม หัวนี่
ถอดหัวออกไปแล้ว
แมวแมแมวเอาไปกินครับ
ใครทำน้ำจิ้มเนี่ย
ทำเอง
วันนี้วันนี้วันนี้เชฟเชฟปิ๊กทำนะครับ น้ำจิ้มแซ่บมากลองชิมแล้วเมื่อกี้
เหงื่อ เหงื่อท่วมตัวแล้วครับ
อ่า
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลย อันนี้ช้อนไว้ตัก
ช้อนมาจาก
มีถั่วตัดด้วยครับผมอยู่ในนี้
ที่แรกเราทำน้ำจิ้มสองอย่างนะสองสไตล์ แต่เวลาเร่งรีบ
แต่ว่า ใช่
พอเผาปลาก็เกือบครึ่งวันกันแล้วอ่ะ
เผาปลาสามชั่วโมงแล้วมั้ง
อ่าทุกคน เรารอกันก่อนเลย
สลัดซื้อร้านไหนมา
แถวบ้านครับ
ทำไมมันใบมันแข็งอย่างเงี้ย
ก็แช่ตู้เย็นไว้อะ
โอ้หนังหนังไม่กินหนังอ่ะ
เราจะกินแต่หนังนะ เราชอบหนัง
เอาไปเลยยกให้
เราลองน้ำจิ้มก่อนมีก่อนนะ นี่ทุกคนหืม อยากกินมานานแล้ว เมี่ยงปลาบอกบอกตั้งหลายคลิปแล้ว <laughs> แต่ไม่ได้ทำกันสักที
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทำคลิป <laughs>
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืม
จัดวันนี้เลยครับผม
อืม
ชิม อือหือ อือหือ
อืม อร่อย
ทอดกรอบ
อืม สุดยอด เชฟวันนี้
สลัดแก่
อืม
ขมปี๋เลย
แต่ว่าต้องใส่น้ำจิ้มมาเยอะถึงจะไม่ขมอ่ะ
อืม
เอาได้กินไม่ขมนะ
ปลานี้ย่างใบตองนะครับผมทุกคน
ใช่
ไม่ได้ทำคลิปครับผมร้อนไม่ไหววันนี้
ร้อนวันนี้ อากาศร้อนมากบ้านเรา อยากให้ฝนตกนะ
แต่หลังวันแต่หลังวันที่แปดจะตกดีกว่า
ใช่ อย่าตกเลย เพราะเราจะไปวังน้ำต้นกันเนาะ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปด้วยครับผม
ไปถ่ายคลิปด้วยทุกคน มีคนครั้งที่สอง นี่เป็นผักกาด
ใส่น้ำจิ้ม ป้วงเข้าไปน้ำจิ้มแซ่บด้วยครับผม
คนทำแซ่บไหมอ่ะ <laughs> เล่นอีกแล้ว เฮ้ยทุกคน อืม
น่าจะกินกันคำสองคำก็น่าจะอิ่มอ่ะดูแล้ว
อืม
ช่างภาพเรากำลังยืนเล่นโทรศัพท์นะครับผม <laughs>
อืม
กินกับอันนี้ก็อร่อยแบบ
อืมจะกัดแบบถั่วตัดแบบกรึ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 บเลยอะ
ใส่น้ำจิ้มเยอะอร่อย
อืม
ชอบฝีมืออันนี้สูตรแม่ครับผม ก็เลยเอามาทำลองดู อร่อยเฉย
เราจะชิมปากกาเราได้กิน เนื้อส่วนบนอร่อย
อันนี้ย่างจนแห้มอะครับผมทุกคน
ใช่แต่ก็มีความชุ่มฉ่ำอยู่
อร่อยแล้วแหละ
อร่อย
ไม่ได้กินนาน
ผมบ่นเอ้ยผม บ่นไปสามสี่คลิปว่าอยากกินแต่ยังไม่ทำกันสักที
<laughs> คำว่าเดี๋ยวไง
คำว่าเดี๋ยวนี่เป็นอาทิตย์แล้วครับทุกคน
โอ้ย เกือบเดือนแล้ว
ใช่
ลองกินหนัง
หนังก็อร่อยอืม อือฮึ
เอ๊ะ สลัดขมมากเลยบอล
อืมข้าวมันขม
สลัดแก่แล้ว นี่น้ำจิ้มเยอะๆครับผม นี่
วางกันนะ ตอนนี้มิสเตอร์มิมิสเตอร์นนท์กำลังเดินมาทุกคน
ใช่
กำลังจะเดินมาแกล้งเรานะ
กำลังเดินมาสุ่มเงียบละ
อืม เดี๋ยวครั้งที่สอง อืม
น้ำจิ้มเยอะก็เผ็ด
อืม
อืม
ไม่เอาน้ำมาด้วย
ลั่นมันลั่น
<laughs>
สลัดแก่มัน
ใช่
ดูแข็งแข็ง
สลัดแก่กินแล้วขมมาก
เขาว่าส่วนหางปลาอร่อยที่สุดอะ
อีกฝั่งหนึ่งเราจะยังไม่พลิกไม่พลิก
ได้แล้วเราเราก็เริ่มได้อิ่มกันแล้วเนี่ย
ใช่ โหสลัดแก่ว่ะ นี่น้ำจิ้มเยอะๆอร่อย
อ่ะต่อกัน มีเสียง <laughs> มีเสียงซาวมาจากไหนอะ
มีคนแก่ง <laughs> ก้างครับผม นี่บอลมึงชอบกินหนังไม่ใช่ไง
มามา หนังหนังไม่ออกอืม
ใช้ก่อนเด้อ
เอาแต่หนังไม่เอาก้าง
มดก็เยอะครับผมในป่ามะนาว
น่ากินแต่ไม่กินนะมันน่ากินในป่ามะนาวมดก็เยอะดิ
ได้ยินเสียงเพลงไหมครับผมทุกคน
ทุกคนใส่หูฟังนะ
มีคนแก่ง <laughs> โอ้โห
<laughs> มาเป็นไทยไทยลูกทุ่งเลย อืมหนังอร่อย
เหนียว หืมเนื้ออย่างเยอะ
อืม
ฝั่งเดียวนี้ก็กินให้หมดแล้วเนี่ย
ใช่ เราชอบหนังมากอะ ไม่กินละเมี่ยงอะกินแต่หนัง
แม่
<laughs>
แล้วให้กูทำเมี่ยงปลาเผาทำไมเนี่ย
อืม
ถั่วตัดอร่อย ใส่ถั่วตัดแล้วหวาน
ใช่
ไม่เผ็ด
หนังอยู่ไหนเอ่ยหนังมาให้ค่ะอืม ส่วนที่อร่อยสุดคือส่วนท้องนะทุกคนของปลา พับก่อนแล้วก็ จ้วงไป
ไม่มีน้ำเด้อ
อืม
อือหือ
ยิ่งกินยิ่งแซ่บ เนี่ยทุกคนเรามากินเลาะส่วนนี้อร่อยสุดแล้ว
มา <coughs>
นี่มันบดเลย เผ็ดแล้วสิ
ยิ้มให้พี่เกมอยู่ด้านหลังเนี่ย
เหงื่อซกเลยอะ
ชิมไหมเสีย
อะไร
นี่โอ้เสียงทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ตั้งแต่จามเมื่อกี้
นี่ถั่วตัด โอ้โห เรือเลยอะ
เป็นเรือแล้วทุกคน
ไหวไหมเนี่ย
ผักกาดเราได้หมดไปแล้วครับทุกคน
ประกาศขายดีครับผมเพราะว่าสลัด แก่
ขม
สลัดมันแก่
เลาะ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 
อื้อหือ <laughs>
เนียนเป็นแมวเลยอะ
อยากทำปลาดุกย่างไซยักษ์อะครับผมทุกคน พรุ่งนี้จัดไหม เอาไหมบอล
น่าจะจัด
ปลาดุกย่างไซยักษ์อะ
ปลาดุกตัวกิโลนะตัวสามโลอ่ะ
ประมาณสามถึงสี่โลได้
ทำอะไรทำอะไรกินเดียวใช้ไซส์นี้น้ำจิ้มเวียงไหม หอมหอมเดี๋ยวทำให้
ทำไม่เป็นอะ เดี๋ยวให้แม่กูทำก็ได้ดูพรุ่งนี้ โอ้ดูเนื้อปลาครับผมทุกคนแน่นมาก
อืม
ปลาสดด้วย ไอ้ ไอ้ <laughs> ยกให้มิสเตอร์เกมเลย เอากั้ง
เออเออเอามามานี่มันมีส่วนนี้อยู่อร่อย
คนละคำครับผม
เดี๋ยวเราเอามิสเตอร์บอลก่อน มีแต่คนถามหาบอลบอลบอลไม่ใช่เหรอพวกเนี้ยไปดูอ่านคอมเมนต์มาแต่ไม่อยากค่อยไม่ค่อยอยากตอบนะทุกคน
ฮะ
อ๋อลืมเลยเราเราลืมฝากฝากช่องเอ้ยฝากฝากช่องเลยครับทุกคน
อันนี้เหรอ อื้อหือ
อืม
อิ่มแล้วครับผมทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กด สวัสดีครับ
บ๊ายบาย